มาดูกิจกรรมดีๆนะครับที่จะมายกระดับสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชน ที่ผลิตมาจากชุมชนใน สาม จังหวัดของเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี วันนี้เนี่ยทางสำนักงานที่ดูแล อี อี ซี เขาไปลงนามความร่วมมือกับห้างไอคอนสยามครับจะได้เป็นการเพิ่มช่องทางจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากท้องถิ่น ผ่านทางศูนย์การค้ายิ่งใหญ่แห่งนี้ จะได้เป็นที่รู้จักทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ จะได้เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าจาก สาม จังหวัด อี อี ซี ครับ โดยสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี เขาร่วมกับบริษัทไอคอนสยามจำกัด จัดพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู หรือว่าบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการจัดงาน Road to อี อี ซี Select ผลิตภัณฑ์ชุมชนสู่สากลนะครับ งานนี้จะมีการแสดงแล้วก็จัดจำหน่ายผลผลิตจากชุมชน ในพื้นที่เขต อี อี ซี สาม จังหวัดก็คือชลบุรี ระยอง แล้วก็ฉะเชิงเทรา งานมีขึ้นตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบเอ็ด มิถุนายน ที่เจริญนครฮอลล์ชั้น เอ็ม ศูนย์การค้าไอคอนสยามครับ ทางด้านคุณจุฬาสุขมานพเลขาธิการ อี อี ซี บอกว่า ความร่วมมือกับไอคอนสยามครั้งนี้ตั้งเป้าให้ผลิตภัณฑ์และบริการจากชุมชนในเขตพื้นที่ อี อี ซี เป็นที่รู้จักแล้วก็ได้รับการยอมรับจากกลุ่มผู้บริโภคที่เป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็คนรุ่นใหม่ โดยนำเสนอผ่านภาพลักษณ์ของไอคอนสยามที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ผลิตภัณฑ์ที่นำมาเนี่ยนะครับมีการคัดเลือกแล้วก็รับรองเป็น อี อี ซี Select จะต้องมีแหล่งกำเนิดในพื้นที่ของ อี อี ซี สาม จังหวัด และมีการพัฒนาต่อยอดด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยี และองค์ความรู้ต่างๆ นอกจากนี้ให้ความสำคัญกับกระบวนการผลิตที่มีมาตรฐานต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนด้วย ช่องทางการจำหน่ายก็จะมาขายที่ศูนย์การค้าไอคอนสยามเนี่ยนะครับ ซึ่งมองว่าตอบสนองต่อวิถีชีวิตแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของผู้คนในปัจจุบัน หลังจากนี้ทาง อี อี ซี ก็จะดำเนินการต่อยอดเข้าสู่โครงการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ต้นแบบ อี อี ซี Select อันนี้ แล้วก็จะพัฒนามาตรฐานของผลิตภัณฑ์ชุมชน ซึ่งเบื้องต้นได้คัดเลือกผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการที่เป็นผลผลิตจากชุมชนในพื้นที่ที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานตรงความต้องการของผู้บริโภค ซึ่งครอบคลุมหลากหลายกลุ่มธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่ม สิ่งทอแฟชั่น เฟอร์นิเจอร์ ผลิตภัณฑ์จากไม้ อัญมณีเครื่องประดับ เครื่องจักรและอุปกรณ์ เครื่องสำอาง ยาสมุนไพร เซรามิก เกษตรแปรรูป smart farming ไปจนถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ บี ซี จี Model ครับ